รับจ้างเต่งข้าวถุงละ 200 จัด 45 กิโล โอ้ย ขี้จะแตก ไหว โอ้ หนัก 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 สวัสดีตอนเช้านะครับท่านผู้ชม မႂ်ႇသုင်ၵၢင်ၼႂ်ၶႃႈ แล้วก็ Good morning, ladies and gentlemen. Today is auspicious of Saturday นะ not Sunday, yeah. So we would like to invite you to our village and traditional houses in Keng Tung. Today is local market day again, so I'm so sorry that I am get up very late. So today I'm going to the market again to going to take my mom back home. So my mom is in the market selling some vegetable. Mostly we sell some mustard and garlic and cabbage. So many vegetable in the market. So you may see some hill tribe people come and sell some vegetable. So let's go. Now I am in here, One Man Village in Keng Tung. We live not very far from the city. It's about 7 miles far from here, driving 15 minutes to arrive my home. Welcome. So you see, this is the firewood. We don't have gas. We use firewood for cooking. นี่ครับ บ้านผมนะ ใช้ฟืน โอเค เราไปกันเถอะเท่านั้น แล้วก็ที่ให้อาหารหมู สบายใจ Let's go. มีทุกอย่างแล้วตอนนี้ ให้ไก่ออกกว่า ออกบ้าน เอากลับบ้านมาใช่ไหม โอเค let's go. မိူဝ်ႈၵၼ်လွႆ လူင်ပွင်ၸိုင်ႈမိူင်းမၢၼ်ႈ တႆးတီႈသင် ၵူၼ်းလႆႈၵူၼ်းမိူင်းတႆး။
อ๋อ เฮ้ยเขาเด็กกันเลยแน่เนี่ย เสื้ออะไร ตูด โอ้ยตัวอดมากนะเนี่ย เดี๋ยวตัดกดพาให้เรา ซื้อน้ำมัน 5-6 รอบ ไม่สูงค่านะถึงแล้วตลาดกาดเต่า อะไรมากมายดูก่อน นี่มีซื้อหมวกกันได้เงิน โอ้ยดอกไม้ ดอกน้ำไปกินกับน้ำ ผัก ตลาดผักสดนะวันนี้ก็ถ่ายตลาดผักสดไปก่อน <laughs> กล้ากะ <laughs> อ๋อ มีก็ซื้อนะ นี่มีทางกระเจี๊ยบ หมูปุกอะตั้งหลังสวนชูเมียงตะเด้อกับปุกอะ
มันมาได้มา
นี่ครับขายกระเจี๊ยบ
เออ
เอามาได้ก็ได้เนาะ ก็เกิดเนี่ยอาซิ
กระเป๋ากันเนี่ยมาละ
ยังกาแต่เนี่ยเด้อ
เดี๋ยวถามก็มาละ
เอาเหมือนหนังเจอประกาศเมืองเถง
ถ้วยละประมาณ500จานนะครับกระเจี๊ยบ
น้ำก่อน
ที่เชียงแล้วเนาะเป็นมากล้ากะ
ไอ้หยอดกี่
อ๋อเฮียผมมีกล้ามา เนี่ยเพิ่นนั่นไข่ปันก๊อก2 บาท10แม่เพิ่นว่านะ
ลูกเสือ
เสื้อใช่ถามด้วย นี่ครับมาจากบ้านวัดซาวอย่างเดียวนะวัดซาวกันนี่ก่อนที่ไหน
บัดเช้าอย่างเดียวแล้วน่ะ
อ๋อนี่วัดซาวกันเนาะ
มันมีน่ะก็เราบัดเช้านั่นน่ะ
<laughs> ที่ไหนก็เปิ้นปลูกกันเนาะ
ในของมันปลูกกับมันตายแค่
อะไรยังอะไรพักอ่ะ จอกเกอร์50
ขายมันได้กินข้าวซอยล่ะ
จอกเกอร์เนี่ย
ก็5 ปาก 3 อัน
อ๋อทางว่าจอ50เนี่ยนะ จอ50ไปเชียงมุดอ่ะ
หาเสียวัน
500จอ3อัน ถ้าเปิ้น5 ปาก 3อันเสียนขายยังอ่ะ เอาติดตามชมนะวันนี้ก็ใครๆที่ยังไม่เคยลอง น้ำพักหรือว่าผักส้ม
เจ็บมาวะปอหมอแขนเรื่องไหนก่อน
ถูกมากราคานี่ครับก็ประมาณแค่ เฮ้ยจริงๆก็อันละประมาณอยู่250จาร์ด ก็ประมาณ2บาทประมาณ3บาทนะ ทำยากมากเลยนะ อ่ะแอวกาดก่อนเท่านั้นแม่กำลังจะไปซื้ออะไรไม่รู้ เนี่ยครับขายกะหล่ำปีต้นกะหล่ำปีกับน้ำผักแล้วก็ถั่ว มีทั้งหน่อไม้ หน่อไม้มีหน่อไม้แล้วก็ทางนี้ก็หน่อไม้เหมือนกัน ไว้หลอกไม้ที่นี่ขายดีมากครับแต่ที่ประเทศไทยไม่มีนะหลอกไม้แบบนี้ ที่นี่เรียกว่าหลอกน้ำยายให้ เวลากินอร่อยนะครับแล้วก็หวานเปรี้ยวอร่อยมากนะกินกับน้ำพริกถั่วลินนี่คือสุดยอดเลยอันดับหนึ่งแห่งเชียงตุงนะ โหนี่กะหล่ำปีใหญ่มากเลย เขาเอาต้นมาขายนะในนี่จะขายกะหล่ำปีใหญ่ <laughs> หวยแล้วก็หาปาก อ๋อลูกละประมาณ500จัด โอ้ หัวใหญ่หัวลงลงไปปลาอาม <laughs> ลอยมวยอ่ะเจ๊กะ นี่ว่าไปเก็บที่ไหนมานะ เอาดูต่อบรรยากาศรอบๆมีทั้งถั่วดินดอกหนามเป๋าช่วงนี้ดอกหนามเยอะมากนะ <laughs> ดูไปรอบๆนะครับ โอ้โหปลาลูกใหญ่มากเลย เอาเดินดูไปอากาศรอบๆที่ตลาดกระเต่าวันนี้นะครับเดี๋ยวไปขายผักก่อนนะ อันกว่าน่ะหรอเป็นเนื้อนี่ โอ้โหนี่ครับหลอกไม้ช่วงนี้สาขาดีนะ ไม่รู้ว่ามาละเท่าไหร่นะก็ หลอกน้ำเปล่าของน้ำยายให้
ป้าด้านนั้นเอา
เอาขายต่อเท่านั้น วัดซาว อะไรก็ซื้อก็ได้ หมายสุงค่านะครับใครที่มาตลาดกระเตานะครับอย่าลืมมาอุดหนุนผักสดของผมนะ Seem Hug รักเธอ คิดถึงจึงลุงทิน Seem Hug นะครับวันตลาดกระเต่าของเรา ก็วันนี้ไม่มีมากมายแหละขายผักนะครับ ตื้อ นี่เคยลองหรือยังครับก็หวานหวานเปรี้ยวๆนะกินกับหลอกน้ำตะกี้น่าจะอร่อย หลอกน้ำเนี่ย อันนี้มัดละประมาณ200จัดประมาณเนี้ย นี่ก็จะใช้ไม้มัดแบบนี้แล้วก็ทับกันเลย ตัวผง มาแอลกาดด้วยกัน <laughs> คนไม่กล้ามาซื้อนะเราถ่ายคลิปเลย <laughs> โอ้มันเหมือนกินบุนะ
มันมีที่นั่งมัน
มาเลยน้องแก้วกินน้ำผักอ่ะ <laughs> เนี่ยผักกาดกับพี่เหรอ มาเลยจิ้มด้วยกันมาเลย <laughs> นี่ทุกคนนะครับโอ้วัดเซาเขาได้ขายมาจัดหมดแล้วครับขายดีมากเลยหลายๆหมื่นนะวันนี้
โอ้เลยหมื่นหนึ่งกัน
โอ้มาจัดหลายหมื่นนึงแล้วเนาะกึ่งลูกเจ้ามานี่วันนั้น <laughs> เนี่ยนะ เรียบร้อยไปแล้ว
เจ้าเฉยๆกันปีกว่า เอากันอะไรจะเอากัน
น้ำพักก็หมอเอายังเอาเนี่ย เอาเลยเปลี่ยนกันกินกันนี่
พอเอ่ยพวกเบียงอะไรปานนู้นเอามา มานั่งตั้งปีสามไม่กินแน่
ใจนี่ มานั่งไงโอ้ผมหมอขายเนี่ยบันปากมึงวะ
เยอะเส้นดีวะ
<laughs> นี่ครับมะก็
ที่ไหนมวยกว่า
เอาปากกันเนี่ย
หวานหวานแซ่บๆอร่อยอร่อย
มาเตียมากินข้าวเสียนะเขามาซื้อซื้อ
นี่ครับการแลกเปลี่ยนนะครับดูนะครับท่านผู้ชมเปลี่ยนกันได้อันนี้เปลี่ยนนะเปลี่ยนหมักจัดอ่ะ
คนหลงเมื่อมันนั่นเลย
มีขันเนี่ยเหรอ
อ๋อถามว่าเปลี่ยนหมักจัดอ่ะทง
นวล
ไหนนะ
ไหนอะ
เอาเฮียสามปอเต้าเฮียเนี่ย เอาเฮียกับปฏิปันเฮียอยู่ไผปันเทียมอยู่
มาแลกเปลี่ยน อ๋อ 1,000 จัดนะครับการแลกเปลี่ยน
ไหนนะเปิดเฮียมาเบี่ยงในบุญก็มีเอาเฮียก็ได้
เชียงก็เนี่ยมาก็เราเลยอ่อนหมักจัดเชียงก็นี่มันจังเปลี่ยนนั่นนี่เนาะ
เสียงเสียงเจ้าเฮียปฏิเบี่ยงอ่ะเปิดเฮียใส่มาทางเฮีย
เขาแลกเปลี่ยนกันนะครับ
เอา
ถ้าในตลาดนี่เราขายอะไรไม่หมด เราก็แลกเปลี่ยนกันนะครับผม แลกเปลี่ยนไปกินที่บ้านสมมุติเรามี
กำมาจัดกันเอากำมาจัดกันเอากำดู
ผักกาด แล้วก็เปลี่ยนกัน
เที่ยวนี้ว่ากำมาจัดกันหน่อยอ่ะ
อ๋อ
เอาผักกาดอะไรกินนี่นะเปลี่ยนกันเนอะ
เอากันหรือ
ขายหมดแล้วครับได้ตังค์ประมาณ 10,000 จาดนะครับก็ประมาณ200 ถึง 300นี่แหละ ต้องตื่นตั้งแต่เช้านะลุกประมาณ4 โมง 4 โมงตอนเช้าแล้วก็มาขาย <laughs> แล้วก็แลกเปลี่ยนกันกินไปเรื่อยๆนะครับถ้าสมมติว่าขายไม่ออกก็แลกเปลี่ยนกันกิน เรามีอะไรก็แลกกันไปนะครับก็ภาษาอังกฤษเรียกว่า barter นะครับ barter system นะครับก็ มีกล้วยแลกมะละกอมะละกอแลกเนื้อนะฮะแลกกันไปเรื่อยๆแลกเปลี่ยนกันไปกิน สมมุติว่ามีกระจิ๊บก็แลกเปลี่ยนกระจิ๊บมากินนะครับผม <laughs>
กาลิมานี่นะกำไรอะจู กาลิเงิน
แต่ละคนก็ลองแลกเปลี่ยนกันนะครับ ตลาดกระเตานี้ก็จะได้เห็นวิธีการ ชาวบ้านของเรานะครับเวลามาขายผักไม่หมดก็เราแลก เปลี่ยนกันไปกินที่ตามหมู่บ้านนะครับท่านผู้ชม หม้อก็จะเป็นผักส้ม
เขาน้อมมาขายเงินนะน้อมตึงก็ว่ามา เขาขายอย่างเขา3 ปากให้เรา
500 จัดนะครับผม
เงินเทียม
โอ้ถุงละ3 ปากหลายๆเนาะ
อืมอะไร
<laughs> เขาเซ็นมาไหนเนี่ย
เส้นน้องกา
อ๋อเขาเซ็นบีบมันว่าไหนแน่นอน
อืมเมื่อสักกี้นะ
อ๋อนี่ครับเขาเซ็นหนองกลามาไกลมากเลย
เส้นน้องกา
แต่ซื้อแล้วประมาณ100-200นะก็ได้เยอะเหมือนกันนะ
อืม ใช่
โอ้ยถ้าซื้อ2 ปากหลายๆก็ซื้อปากก็หลายๆอยู่
ได้ได้เออปางได้ได้ตั้งนานเหมือนกันนะ
ฮ่าฮ่ามาเรียน
เหมือนกันอันนั้นก็
ซื้อหาปากอ่ะ
เลยเงินย่อยกันนะมีเกินมั่ว3 ปาก4 ปากเออมีเต็มรู้ป่ะ
สี่ปากเอ๊ะ
เอา5 ปากแรกเท่านั้นน่ะเนื้อ
เดี๋ยวเราหาปากเถอะ
เจ้ามันอยู่มันเลยขายนี่เนาะ
ใจเนี่ยใจเอาข้าว
อันนี้ 500 จัดนะครับโอ้ปันซิงหมดแล้วก็
เชียง
สุดท้ายแล้วสุดท้ายเนี่ย
เท้าไหน
<laughs>
แต่ที่ไหนนะ
5 ปากว่ะ
ถ้าปางเรา
เออนั่นครับเปล่าอย่างนั้นได้เนาะนี่โน
เจ้ามัน
เอามันเจ้ามันซื้อ2 ปากก็เลยอินเงี้ยอันนี้ซื้อ5 ปากก็
ชุ่มได้ได้เถอะ
<laughs> ผมหลายๆเดือนนี่
มาเปลี่ยนกันนะ
มีเจ้าได้เนี้ย
น้องตู้มีหันทางอ่ะอยู่หูมันนี่
โอ้เจ้าเลี้ยวเนี่ยหน่อยเนี่ย
อะไร
นี่เขาเส้นหนองกานะครับท่านผู้ชมโหกำยุงซาปีเป็นกาอะไรบ้างเงินเหรอเนี่ย ในเงินนูใบไตนี่เนี่ย
เป็นใบจังเจ้าปันเหรอ
เนี่ยใบเหงเนี่ยเออหนูอ่านว่า5
ยิงอ่ะ
ปาก เหมือนเจ้าเงินย่อยมันเตรียม5 ปาก
สาวเมืองนำมันนำตึง
โอเคเดี๋ยวเราไปชิมข้าวเส้นปลาทูกัน แถวเด่นๆแล้วก็ข้าวเส้นแห้งนะข้าวเส้นถ้าขายไม่ออกก็ทำแบบนี้ก็ได้นะเขาทำแห้งแล้วก็ส่งต่างประเทศได้เลย มีหลายแบบมากครับสนใจอยากกินก็ติดต่อเบอร์โทรนะมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะ ไม่รู้ว่ามาผลิตมาจากวันไหน เฮ้ยวันปลูกใหม่ โอ้ยมาไกลมากครับแสดงว่าวันปกนี่ยังมี ที่ผลิตข้าวเส้นนะ เชียงตุงเอามาจากหมู่บ้านกาดฟ้านะ ข้าวเส้นแห้ง นี่ครับแม่น้องวันดีนะครับวันนี้ขายดีมากเลย <laughs>
กาด้านนี้
มาหาปิงเมย์ มีชื่อเดิมมั้งนะมันจะมาซื้อเลย
มาสุด พันเหมงมาเถอะ
ช่วยดูอ่อน เอาเขาแคบ
เอาอันนั้นเขาแค่สนน้อยอะ
มีล้อกับหน้ากุยกับอะไรด้วยกัน
โอ้ยอะไร
อ๋อมีน้ำพุนั่นเนาะ นี่เก็บไว้ในถ้วยอย่างดี เอาข้าวมันเหลาล่อฟองอะไรวะนะอันนั้นหนึ่งครึ่ง เอาข้าวมันเหลาสองปากไง <laughs> เดี๋ยวผมได้กินเจ ขนมทอดสดๆแล้วก็ขายด้วยนะเขาแถมทุกตลาดแหละ <laughs> แถมหนึ่งลูกหนึ่งลูกเลย เอาไปต่อทางนี้ดีกว่าท่านั้นดูบรรยากาศรอบๆในตลาดกระเต่าของเรา นี่ก็มีทางขายเหล้าขาว กล้วยทอดเป็นสุกนะครับผม เอาแอวกาดด้วยกันท่านผู้ชมครับได้เห็นสิ่งแตกต่างหลากหลายมากแหละ <laughs> ขายผักสดๆ ผลไม้ เดี๋ยวไปหาผักสดๆนะเราจะกินข้าวเส้นด้วยกัน เดี๋ยวเรากลับไปตรบปลาในหนองจะได้กินข้าวเส้นปลาทู ใส่ในแดวันนั้นกุ้งก้อยก็ จัดไปผมก็กลับแล้วนะครับดูนะวิธีการ ซื้อของแล้วก็แบกไป แสดงว่าขายหมดแล้วนะแบบนี้ นี่กลับไปแล้วยกไปเลย นี่กระเจี๊ยบที่นี่ยังไม่หมดเลยยังมี <laughs> เรียบร้อยไปนะครับ ขายเสียงว่ามาขายยัง หมดเรียบร้อยกลับบ้านก่อน นะครับนี่ครับตลาดผักสดแล้วก็ local market in เชียงตุงนะครับ ก็จะได้เห็นสีสันตอนที่ประมาณอยู่7 โมงนะครับ ตลาดเริ่มจะเก็บแล้วก็หมดกันนะครับ แล้วก็ กำลังจะกลับแล้วครับ So good morning, ladies and gentlemen. Today is the local market Kard Tao. So welcome to visit our market day, and then this day is like Saturday and in the morning. So this market start very early, yeah, about 4 o'clock in the morning and then finish at 7 to 8 o'clock in the morning again. So now it's 7:30, so the market is really finished. So people are going back home now. Some people still eating like the traditional noodle, like the noodle soup. This noodle soup is very famous, so people come to eat before they will go back home. So that's called ข้าวเส้นข้าวซอย So here the big fish, big bowl, and so people eating here. So spicy and delicious one, yeah. Mostly people love eating noodle in the markets. So this is the health Thai people. There's discussion about exchange food and vegetables.
你都个出啊。
มันก็กำลังจะกินข้าวแลงกันเหมือนกัน อันนี้คือหลอกน้ำนะกำลังตกลงราคากันอยู่ ซื้อกับถงนี่
什么什么
กี่มือ
เนี่ย
เออ
ปาชิชิ
ปลาชิชิ ปลาเนื้อแล้วก็ มือฮะ
啊，看到俺这个出兵的还，
ปาก100ก็ประมาณ10,000กว่านะ
俺没说的好的。
15,000ถุงละประมาณ150จัด
还是头呢？
ฮาชิโถกันเนาะ เจเฮเนาะ อ๋อปากก็14,000นะ <laughs> นี่กำลังตกลงราคากันอยู่ นี่เขาก็เอามาแพงแลกกินข้าวซอยนะเพื่อจะกลับไป ผักทองต่างๆ เราไปแลกกันนะ ดูตามไปเลยว่าไปแลกอะไร ดูการแลกเปลี่ยนนะครับท่านผู้ชม ก็จะเอาผักไปแลก ไม่รู้ว่าจะแลกอะไร หมดแล้วคนหนึ่ง เอาเขาก็ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมเวลาขายอะไรไม่หมดก็ ไปดูว่าเมทัลคนนี้จะเอาอะไรไปแลกเปลี่ยน ร้านไหน ก็มีราคาประจำนี่ครับ นี่มะแพงน้อยแลกเปลี่ยน เนี่ยแลกกัน
มาจ้าเนี่ยปากขายอยู่
นะครับ จอกละเท่าไหร่ <laughs> ถุงละเท่าไหร่นะจริงๆ
จ้านี่ขายอะไร
แลกเปลี่ยนนะ ถูร่มเป็นนะถู <laughs> อ้าวนะดูนะครับไปเอาก็ได้ไปเอาก็ได้ นี่ก็หวานนะเอาก็ได้แกงเราปักจับนะนั่น นี่นะครับแม่เท่าวันแรก จอกบอกกินนู่นเนาะ
จ้ามาซะจ้าฮะปาก
เนี่ยหนึ่งหนุ่มนี่นะ แลกเปลี่ยนกันนะครับท่านผู้ชม
และเกี่ยว
นะครับวิธีชูเพื่อเงินเพื่อจะเลิกหลานได้ไปเรียนต่อก็ แลกเปลี่ยนอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้จะเอาอะไรนะจะแลกน้ำส้มกับของหวานต่างๆ เขาก็ให้ถ้วยจอกใหญ่ๆ เอาโลกันนะว่ามันชื่อว่า มีอีดอกงามมั้งก็เนี่ย500 2 อัน เรียบร้อย แลกมาแพงลงสองทง <laughs>
จ้าป่า
แลกเปลี่ยนโอ้ง่ายมากครับวิถีชีวิต ในตลาดเราก็ยังไม่เคยศึกษาการแบบนี้นะดูตามรอยไม่เท่าคนนี้ไป จะแลกเปลี่ยนอะไรอีก นี่ครับเวลาขายไม่ออกแลกเปลี่ยน เปลี่ยนกันว่า เอาละครับใครที่ยังไม่รู้วิธีการ สินค้าในตลาดกระเต่าของเรานะ เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน <laughs> นี่แหละครับวิธีหาเงินในตลาดไม่ง่ายเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ก็เลินต้องเลินไปเรื่อยๆไปแลกเปลี่ยน ผักอะไรก็ของกินต่างๆนี่คือ way of life นะครับวิถีชีวิตแห่งชาวบ้านเลย So this is a way of life in people in here. After selling something is not finished, so they come to exchange like barter system. นี่ครับก็ไม่ง่ายเหมือนกัน การแลกเปลี่ยน เปลี่ยนกันนี่ว่ะ <laughs>
เอามือติดติดช่วยเอามือติดติด
ก็ไม่ง่ายนะ ใจใครหันด้วยเพราะว่าเหมือนชื่อเนี่ย ยังมีอยู่นะครับร้านนี้ไม่เอา เอาเปลี่ยนนี่ได้ยังไงเนาะ <laughs> ไม่เอานะร้านนี้ก็ไม่เอา เปลี่ยนกี่วะ มัดปากสามปากว่ะ
เขาป่า
<laughs> 100จัดเองนะ
แย่เนี่ย อันนี้เขามาแล้วจ้อนึงแหละ
เรียกเชียงๆแล้วนี่
จ้อนึงเนี่ยเชียนี่ก็
谢谢那爸，
<laughs> เหตุการณ์แลกเปลี่ยน
这你得毛，
ใครยังก็เลิกเอาแหละ
这
เอากลับไปเดี๋ยวมีทุกจ้องอ่ะ อะไรก็เอาได้ก็เอานะ
<laughs>
你爸嘛？
การแลกเปลี่ยนนะครับ
อันนี้ก็เปียเกมเมียนอันนี้ดู
哦，来俺妈，你说这得摆你。
<laughs> ก็ปันเจนก็อะไรนะ <laughs> แจ๋ การแลกเปลี่ยนนะครับโอ้โหนะครับก็เยอะมากเหมือนกันนะครับขายประมาณ100จัดเอง โอเคในที่สุดแล้วก็แลกหลายๆมิ้ว เกียร์ โอ้นี่ครับเอามาทางแผนในแค่นี้นะครับผมโอ้โห ชีวิตชูเวอร์ ลูกหลานนะครับมักแพงไปแลกเปลี่ยนโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เพื่อเป็นแรงกำลังใจแห่งคนขายผักสดในตลาดกระเตาวันนี้นะครับ นี่ครับเพื่อจะได้ตังค์ประมาณ500จัดนี่ต้องเดินรอบตลาดเลยนะท่านผู้ชม เป็นไงท่านผู้ชมได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆไหม ชีวิตการยื่นให้ก็สุดยอดไปเลย ทางนี้ก็ขายถั่วเน่า <laughs> โอ้ถั่วเน่าเชียงอ่ะ <laughs> อันนี้ขายหนังปองนะครับไม่ขายถั่วเน่าโอ้ทางนี้ก็หมดกันหมดแล้วโอเค เราก็หมดแล้วนะครับขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับตะกี้ก็ได้เห็นวิธีการแลกเปลี่ยน แห่งชาวบ้านไปเรียบร้อยนะท่านผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จากช่องของผมนะครับ Seem Hug รักเธอนะครับคิดถึงเชียงตุงนิ Seem Hug นะครับ So today is the time is finished, so the people will go back home now. So I would like to invite you to visit my home again. So for the market today is finished already. So thank you so much for watching my channel, and then keep cheerful for all my channel again. Thank you so much for go like, subscribe and share for my channel again. Thank you so much for this video.